มีใครเคยผ่านการทำสีมาแล้ว แต่ว่าอยากยืดผมบ้างคะ เดี๋ยวพามาดูเคสนี้กันค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยเคยทำสีมาก่อนหน้านี้นะวันนี้คุณลูกค้าก็จองคิวมาเป็นการยืดผมนะคะ
ซึ่ง
ซึ่งสภาพปลายผมของคุณลูกค้านะคะ เป็นผมที่ค่อนข้างแห้งแล้วก็อ่อนแอค่ะ และในส่วนของโคนผมนะคะ ก็คือเป็นผมที่เกิดใหม่ค่ะ ค่อนข้างแข็งแรงเลยหลายๆคนก็คงคิดนะคะ
เลย
ว่าการยืดผมของคุณลูกค้าหัวเนี่ยก็คือน่าจะง่ายจะบอกว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะทุกคนเพราะว่าผมของคุณลูกค้านะคะ
แต่ เพราะ
จะมีช่วงรอยต่อระหว่างผมที่เกิดขึ้นมาใหม่กับผมที่เคยทำสีผมมาแล้วนะก่อนที่จะไปทำการยืดนะคะ
และ
คุณลูกค้าเนี่ยจะบำรุงด้วยเจ้าตัวโอลาเพกค่ะโอลาเพกนะคะจะช่วยในการเชื่อมต่อข้อต่อของเส้นผมที่เกิดความเปราะแล้วก็แตกหักภายในค่ะเราจะหมักโอลาเพกนะคะ
ซึ่ง เรา
ไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะเพราะว่าเคสนี้นะคะ
ค่ะ
บริเวณช่วงปลายผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอเลยค่ะหลังจากเราหมักโอลาเพกทิ้งไว้ประมาณ
หลัง
15 นาทีแล้วใช่ไหมคะเราก็แกะออกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาลงน้ำยายืดผมกันที่เราลงน้ำยายืดผมนะคะ
ตอน
ทุกคนคือเราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะซึ่งเคสนี้เราจะใช้น้ำยาทั้งหมด
ค่ะ
2 สูตรค่ะ จะเป็นผมที่แข็งแรง เพราะว่าด้านโคนผมเนี่ยก็คือเป็นผมที่เกิดขึ้นมาใหม่นะและในส่วนบริเวณปลายผมนะคะ
และ
ก็จะเป็นผมที่อ่อนแอค่ะหลังจากทำการยืดเสร็จนะคะ
หลัง
และนี่ก็คือ finish look ของวันนี้ค่ะ ทุกคนสวยมากเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็คือ before ก่อนทำค่ะ ทุกคนปลายผมเนี่ยก็คือแห้งมากหลังจากที่เราบำรุงด้วยเจ้าตัวโอโลเพกนะคะ
หลัง
finish look ก็คือสวยมากค่ะ ทุกคนผมเนี่ยเงามากบริเวณปลายผมที่แห้งเนี่ยก็กลับมาดูมีชีวิตชีวาอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะใครอยากยืดผมสวยๆแบบนี้ก็มาเจอกันที่
บริเวณ ค่ะ
Orchid Hair Salon นะคะ